สวัสดีครับ ต่อนะครับ สวนอนันดาอินทผลัม วันนี้มาติดตามตามงานนะครับของสวนที่จังหวัด มหาสารคามนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยของเสียนิดหน่อยนะครับ วันนี้มาดูที่อ่างน้ำแล้วเห็นน้ำนะครับ บ่อบาดาลนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับแผงนี้ แผงข้างบนหลังคานี่ครับ แต่ติดปัญหานะครับก็คือ บ่อน้ำนะครับน้ำขาด ปั๊มน้ำจะแรงกว่าบ่อนะครับ กว่าบ่อบาดาลนะครับบาดาลนี้ได้น้ำอัตราไม่ไม่เพียงพอต่อแรงปั๊มนะครับต้องทำการ ใส่วาล์วรี นะครับหรือไม่งั้นก็ดึง ท่อขึ้นมาแล้วก็เจาะให้มันให้มันออกมาจาก เจาะหลังปั๊มนะครับให้มันบายพาสลงกลับไปในบ่อ เพื่อลดอาการ ลดปัญหาเรื่องของน้ำขาดบ่อนะครับ ปั๊มจะได้ไม่ทำงานฟรีนะครับ ปั๊มทำงานฟรีหนึ่งทำให้ปั๊มเสียเร็วนะครับ สองเปลืองพลังงาน <laughs> เสียเปล่าๆแต่ว่าใช้โซลาร์เซลล์ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็อัตราได้น้ำก็ถือว่าใช้ได้คือตอนนี้มันเวลา มันแดด แดดก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าบ่อน้ำ น้ำขาดนะครับ บ่อนี้เจาะไม่ผ่านนะครับ น่าจะให้เข้ามาแก้บ่อให้ใหม่นะครับเพราะว่าคนเจาะบ่อบ่อบาดาลเนี่ยต้องต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่า ถ้าน้ำขาดแบบนี้ถือว่าไม่ได้นะครับมันต้องไหลต่อเนื่อง ครับแล้วก็ มีปัญหาเรื่องของการบ่อแตกร้าวนะครับต้องให้ช่างมาแก้ บ่อตัวนี้นะครับ มันเกิดปัญหาจากน้ำล้นหรือว่ามันแตกร้าวนะครับ ตรงนี้ทำให้มัน อาจจะทรุดลงนะครับ แล้วก็ทำให้บ่อพังไปเลยก็ได้ นี่ครับมันมีการแตกร้าวแล้วก็น้ำซึม ซึมอย่างแรงครับไหลแบบแรง ครับผมขอลง แบบสไปเดอร์แมนนะครับ นะครับอ่ะ นี่ครับบ่อมันร้าวอย่างแรงนะครับ ต้องต้องเสริมอิฐ ต้องเสริมอิฐบล็อกนะครับด้านในอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ เทปูนลงในร่องมันเพื่อป้องกันความเสียหายเพราะบ่อนี้ มันเกือบแสนบาทนะครับ แล้วทีนี้ถ้ามันแตกพังนี่คืออาจจะพัง โดมิโนนะครับ ตัวนี้ก็คือมันซึมมาอย่างแรงเลย ต้องแก้นะครับเสียนิดหน่อย อันนี้ทำวิดีโอติดตามงานนะครับอันนี้ผมไม่ได้เหมาเองนะครับเข้าให้ช่างทางนี้รับเหมาแทน ต่อมานะครับมาดูเรื่องของ อ่ะแก้ทั้งบ่อบาดาลแล้วก็แก้ทั้งบ่อตัวนี้นะครับ การให้น้ำนะครับ ดูว่าจะแฉะไปนะครับ <laughs> น้ำเต็มหลุมเลยใครให้น้ำน้องนิวเหรอ อ่าลดลงนิดนึงนะลดระยะเวลามันลงอีกนิดนึง มันน้ำเยอะไป ถ้าน้ำเยอะไปนะครับ อัตราการ ความสวยงามของต้นไม้ก็จะไม่ นะครับใช้เมนวลนะครับ วาล์วเดียวนะครับ วาล์วนี้ เปิดนะครับ มันก็จะพุ่ง ครับ อันนี้เปิดเทสให้ดูเฉยๆครับเช็คระบบ มันพุ่งทุกหัวนะ ครับเด็กๆบอกว่าพุ่งทุกหัวพุ่งแบบนี้นะครับ นี่น้ำกำลังมามันก็ มีอากาศมีอะไรมันก็ทำเป็น โฟอากาศอยู่ครับ ดันอากาศออก ก็ไหลทุกหัวครับ ครับ อันนี้น้ำผ่านปิดไว้นะครับเพราะว่าน้ำมันเยอะเกินไปแล้ว ดูเขาลดน้ำก็น้ำนองเลย ครับเอาผ้าคลุมนิดนึงครับป้องกัน การ สึกหรอการกัดกร่อนของแดด <laughs> การตากแดดเยอะทำให้กรอบแห้งแตกง่ายนะครับมีการปลูกฝรั่ง เสริมพันธุ์อะไรเนาะ กิมจูไหม ไม่รู้พ่อมาอะไรมาปลูก <laughs> นะครับ ปั๊มนะครับยังทำงานอยู่นะครับ เสียงดังฟรีๆอยู่นะครับ นี่ครับมีเสียงอยู่นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ หกสิบโวลต์นะครับ ต้องเช็คนะครับว่ามีมดเข้าไหม ครับ แต่ก็โล่งๆแบบนี้ไม่ค่อยมีมดมาอยู่หรอกครับ แต่ถ้าเป็นตู้เมื่อไหร่นะมด <laughs> มดเข้าไปทำรังแล้วก็ทำให้ปั๊มพัง ไป น้ำเยอะไปนะลดเอ่อลดน้ำให้ปริมาณน้อยกว่านี้อีก มันนองไปนะครับเนี่ยครับหลุมที่เป็นแอ่งยังไม่ได้ปลูกนะครับแต่ต้นที่ปลูกไปแล้วก็ นะครับ อย่าให้ดินมันถมต้นสูงล่ะ เนาะ น้ำขังแบบนี้ก็อย่าให้มันขัง นะครับ ต้องเอาน้ำออก มานี่ ถ้าถมโคนมันสูงมาก มันจะทำให้ต้นนะครับ โตช้ามากนะครับ เราต้องเอาดินออกให้มันเห็นแบบ โคนบ้าง แต่มันก็มีรากขึ้นมาแล้วนะครับ มันรากมันย้อนขึ้นมา ครับ ให้ให้อยู่ประมาณนี้ ครับ รากของเขาเยอะๆมากครับ มัน ถมลึกไปทำให้ต้นไม้ไม่โตนะครับ โตโตช้า ครับ ก็ประมาณที่แบบเห็นโคนเห็นต้น ต้นไหนที่พอดี เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูมา ครับ อ่ะ ต้นโน้น ต้นโน้น ต้นนี้พอดี ให้มันแบบ เห็นโคนกับ ดิน ระหว่างโคนกับดินต่อกันแบบนี้เลย ถูกต้องนะครับ แบบเนี้ย พยายามให้เป็นแบบนี้ ถ้าดินมันถมรัดคอมันแน่นก็เอามือตะกุยออก ไปไปเอารถมา ฝรั่งปลูกไปแล้วก็กำลังฟื้นนะครับ กำลังแทงยอด ครับ <laughs> ลูกค้าโทรมา คุณไพฑูรย์นะครับ ตอนนี้อยู่ มาเอาปุ๋ยนะครับ อ่า นะครับ มี มีให้เห็น บ้างนะครับ ร้อยต้นสักหนึ่งต้นอย่างเงี้ยครับ แบบนี้เลย อาการก็น่าจะเป็นรากเน่าหรือเชื้อราอย่างรุนแรงนะครับ รักษาไม่ทันก็มีให้เห็นนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทำใจกันไว้บ้างนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซะทีเดียว แต่มันก็ ส่วนใหญ่ที่เหลือมันก็โอเคครับ สวยงาม ครับ ถ้าปลูกแบบนี้ ถือว่าสวย นะครับ รากกับดินมันก็อยู่ลักษณะที่แบบว่า เอ่อ เกือบจะลอยนะครับ ถ้ามันลอยเห็นรากก็เอาดินกบๆเข้ามานิดนึง ลองทำสิ ใครเป็นคนดูแล นะครับ วัยรุ่นนะครับ วัยทีน ทำสวนนะครับ ค่อยๆเดินเข้ามา เอาดินหอบๆเข้ามา อะไร มาอุดตรงโคนมันไว้ อุ้มเข้ามาเลย ครับ อย่าให้เห็นราก แต่ก็อย่าถมสูงเกินไป เอา เอามาใส่อีกข้างนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลบกล้องแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับน้องนิว น้องนิวเป็นคนรดน้ำใช่ไหมครับ นะครับ อ่ะ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวน้ำก็ซ้อลงนิดนึง โอเค ล้างมือไหน มีแอ่งล้างมือไหม ตัวนี้ก็ดูแลดีๆนะครับ มันก็อาการล่อแร่อยู่เหมือนกัน ถ้ารดน้ำเยอะเกินไปอาจจะตายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความชื้นที่พอเหมาะ ความชื้นพอเหมาะเป็นยังไงนะครับ ถ้าแบบนี้ถือว่าแฉะเกินไปนะครับ ถ้าบีบออกมาแล้วแบบแฉะเกินไปนะครับ อากาศไม่สามารถเข้าได้ ความชื้นที่พอเหมาะก็ประมาณนี้ครับ ประมาณแบบร่วนๆซุยๆหน่อยนะครับ บีบแบบเนี้ยแค่แค่พอติดนะครับ อันนี้ก็คือโอเค แต่แบบนี้แฉะแฉะไปนะครับ รดตอนกี่โมงเนาะ ตั้งแต่เย็นเมื่อวานละ เยอะไปนะครับ ลดให้มันน้อยลงอีก ไม่ต้องทุกวันก็ได้ ถ้ามันแบบเนี้ย พรุ่งนี้เย็นค่อยลด ปกติพ่อให้ลดกี่โมงกี่วันครั้ง วันเว้นวัน ลดให้น้อยกว่านี้ วันเว้นวันเท่าเดิม แต่ลดเวลามันลง ไปต่อ ต้นกำลังสวยครับ มียอดแทงใหม่ ครับ นี่ยอดพุ่งออกมาแล้ว ครับ ถ้าแบบนี้คือผ่านนะครับ โอกาสตายไม่มีละ นอกจากรอลุ้นเรื่องด้วงอีกทีหนึ่ง เราต้องดูแลรักษาเรื่องด้วงนะครับ ให้เขาปลอดภัย ครับ ถ้าแถวนี้ถี่ได้ครับ ประมาณหกเมตรเกือบเจ็ดเมตร ครับ แต่อันนี้คือทางด้านทิศ ทิศใต้นะครับ ก็ใต้มาเหนือถี่ได้นะครับ แต่ตะวันออกตะวันตกเนี้ยถี่นะจะลำบากนะครับ ก็เลยทำเป็นสลับฟันปลานะครับ ชึบ แล้วก็ชึบมานี่ มุมกว้างนะครับ มุมกว้างด้านนี้ดีกว่านะครับ สลับฟันปลากัน ครับแบบนี้ผ่าน แต่เรื่องที่อีกอย่างหนึ่งที่จะไม่ผ่านก็คือ เนี่ยครับ ยูคาลิปตัส <laughs> ของเพื่อนบ้านนะครับ เราถ้าเราคือมันจะช้าหน่อยนะครับ ถ้าถ้ามุมมุมแบบแบบเขตข้างชายแดนแบบนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการต้นไม้อื่นบางบางใบบางแดด แต่มันก็โตได้ครับ แต่ว่าการออกลูกมันก็จะน้อยกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าพอมันโตไปแล้วสิบกว่าปีไปแล้วนะครับ รุ่นเนี้ยโตนะครับ รุ่นเด็กๆนี้โต เขาก็จะขึ้นไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการรับแสงแดดแล้วนะครับ ถ้าจะเอาแบบเต็มดีๆเลยนะครับ ไม่ต้องสามแถว นะครับ แค่สองแถว <laughs> แต่เนี่ยพื้นที่เขา ถูกจำกัดหน่อยนึงนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเออสามแถว เพราะว่าที่ดินของเขามัน ได้แนวยาวนะครับ สี่ไร่ก็จริง แต่ว่ามันได้แนวยาวปื๊ดไปเลยนะครับ ยาวประมาณเกือบกิโลหนึ่งได้มั้งครับ เดินเหนื่อยๆนะครับ ตัวนี้โตดีมากครับ มีจันนะครับ มีจัน จันหลงฤดู ออกมานะครับ น่าจะแทงจันออกมา ไม่นานนี้นะครับ น่าจะไม่เกินสิบกว่าวัน บอกพ่อด้วยนะว่ามันออกลูกแล้ว <laughs> แต่ควรจะตัดจันทิ้งนะครับ อ่ะมาดูนะครับ จันมันด้านนี้ เหลืองๆเห็นไหม
เออเออนั่นไง โอเค
ครับ แต่ว่าต้นขนาดนี้มันมันได้มันออกจันก็จริงนะครับ แต่ว่า มันจะเลี้ยงลูกได้ไหมรอดไหมก็ต้อง จะเอาไว้ดูก็ได้หรือไม่งั้นก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดจันนะครับ ไม่ใช่ตัดต้นนะ <laughs> ตัดออกไว้ก่อนนะครับ ให้เขาเลี้ยงต้นก่อน ถ้าอย่างเงี้ยมีปัญหาแน่นอนครับ รากลอยนะครับ ต้อง รากลอยแล้วก็ ต้องดูแลให้ดีกว่านี้ครับ เห็นไหมต้นนี้ เอาดินใส่นะครับ แล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อรา แล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ รากเขาน่าจะมีปัญหา นะครับ ถ้าเราไม่ดูแลอาจจะตายได้ในไม่นานนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ จะต้องทำวิธี เรื่องของการขุดขึ้นนะครับ แล้วก็เอาไปชำใส่ทรายแล้วก็เลี้ยงใหม่ให้เขารากเดิน แล้วก็พอสมควรนะครับ ค่อยเอามาปลูกใหม่นะครับ อันนี้จะผ่านวิกฤตไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเกิดว่าไม่ขุดก็ต้องคอยดูแลนะครับ แซะร่องข้างๆให้มันลงลึกๆ ให้น้ำพ้นออกไปนะครับ อย่างนี้ต้องต้องอุดรูแล้วล่ะครับ ถ้า ให้น้ำด้านบนพอดีแต่น้ำด้านล่างมันเยอะไป หรือไม่งั้นก็ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนหัวตัวนี้ออกเลย ครับเจาะแค่สองรูพอ ด้านล่างแถวนี้ เปลี่ยนหัวออกแล้วก็เจาะสองรู นะครับสามรูก็ได้ให้มันพุ่งข้ามไปนู่น เพื่อที่จะ ให้น้ำข้างบนให้มันออกมาพอดีกับข้างล่าง ครับต้องลดปริมาณลงเอาถ้ารูเท่ากันน้ำด้านล่างจะออกเยอะกว่านะครับต้องต้องคำนวณให้ดี เรื่องของการให้น้ำ ดูนะครับพวกนี้ จะติดปัญหาเรื่องของการให้ปุ๋ยน้อยไป นะครับเป็นพันธุ์โคเนซี่นะครับ ให้ปุ๋ยน้อย แล้วก็น้ำเยอะเกินไปมีสองประเด็นนะครับ ขนาดเป็นดินทรายนะครับ การระบายน้ำอย่างดีเลย ก็ น้ำเยอะเกินไปนะครับต้องแก้ปัญหา บางต้นก็โอเคนะครับ บางต้นก็ อันนี้ฝังลึกไป ครับต้องแก้ไข เราวิธีการปลูกนะครับมันมัน มันก็ทั่วๆไป แต่วิธีการดูแลเนี่ย มันจะต้องเฉพาะนะครับว่า พื้นที่เราเป็นแบบไหน เราต้องดูแลยังไงต้องแก้ไขต้องวิเคราะห์ไปด้วยนะครับในการดูแล ส่วนระบบพ่นหมอกนะครับเขาไม่ปล่อยอน้องเนียว เนียว เอ่อเปิดไฟมา ตรงพ่นหมอกได้ไหม เดี๋ยวนะครับรอระบบพ่นหมอกให้น้องๆไปเปิดไฟมาก่อนนะครับ